ในคฤหาสน์หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหาเศรษฐีนีสาวสวยวัย สามสิบสอง ชื่อคุณน้ำผึ้งผู้ครอบครองอาณาจักรธุรกิจพันล้านเธอมีทุกอย่างที่เงินซื้อได้ยกเว้นความรักที่แท้จริง วันหนึ่งขณะที่เธอไปทำบุญที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมเพื่อหวังจะแก้กรรมและขอพรให้ชีวิตสมหวังเธอได้พบกับพระมหาเทพเจ้าอาวาสรูปหล่อที่ทั้งสงบทั้งเมตตาแม้ร่างกายท่านจะพิการนั่งรถเข็นมาตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำเมื่อสิบปีก่อนแต่ดวงตาของท่านกลับใสบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญา น้ำผึ้งรู้สึกเหมือนหัวใจถูกอะไรบางอย่างสะกิดเพียงแค่สบตากับท่านครั้งแรกเธอเริ่มกลับมาที่วัดบ่อยขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าโดยอ้างว่ามาทำบุญแต่จริงๆแล้วแค่ต้องการได้นั่งฟังธรรมจากปากท่านได้เห็นรอยยิ้มอ่อนโยนที่ท่านมอบให้แก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมวันหนึ่งหลังจากฉันเพลท่านเรียกเธอไปคุยส่วนตัวในกุฏิเก่าๆที่เงียบสงบน้ำผึ้งนั่งคุกเข่าข้างรถเข็นของท่านฟังท่านเล่าเรื่องทุกเรื่องกำด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกจนเธอเผลอเอ่ยปากว่าหลวงพ่อคะหนูรู้สึกว่าหนูตกหลุมรักหลวงพ่อท่านเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยกมือขึ้นลูบหัวเธอเบาๆราวกับลูกโยมความรักที่โยมรู้สึกมันคือเมตตามันคือความศรัทธาอย่าหลงคิดว่ามันคือกิเลสแต่น้ำผึ้งยิ่งแน่ใจในใจตัวเองมากขึ้นเธอเริ่มดูแลท่านอย่างใกล้ชิดช่วยผลักรถเข็นช่วยป้อนข้าวช่วยทุกอย่างที่ทำได้จนคนทั้งวัดเริ่มซุบซิบกันว่าคุณน้ำผึ้งมาวัดบ่อยเกินไปแล้วคืนหนึ่งฝนตกหนักวัดไฟดับทั้งวัดน้ำผึ้งอาสาอยู่เฝ้าท่านที่กุฏิเพราะกลัวท่านจะลำบากคนเดียวในความมืดสนิทท่ามกลางเสียงฝนที่กระหน่ำเธอสารภาพความในใจอีกครั้งพร้อมกับก้มลงจูบที่มือของท่านเบาๆและคืนนั้นเอง สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจริงหลายเดือนต่อมาน้ำผึ้งเริ่มมีอาการแปลกๆเธอคลื่นไส้เวียนหัวและเมื่อไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอยื่นผลตรวจให้เธอด้วยสีหน้าประหลาดใจยินดีด้วยค่ะคุณตั้งครรภ์แล้วน้ำผึ้งตัวสั่นเทามือกุมท้องน้อยที่ยังแบนราบเธอรู้ทันทีว่าเด็กในท้องคือของใครแต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้คือความจริงอันน่าตกตะลึงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของพระมหาเทพเจ้าอาวาสผู้ที่นั่งรถเข็นและความลับที่ถูกฝังไว้กว่าสิบปีกำลังจะเปิดเผยออกมาในไม่ช้าเมื่อทุกคนในวัดรู้เรื่องการตั้งครรภ์ของเธอเสียงซุบซิบกลายเป็นเสียงคอรหาและเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยไม่มีใครฟังแล้วกลั้นน้ำตาไว้ได้น้ำผึ้งนั่งตัวสั่นอยู่ในห้องตรวจของโรงพยาบาลชั้นนำเธอจ้องผลตรวจการตั้งครรภ์ที่เขียนชัดเจนว่าอายุครรภ์แปดสัปดาห์หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิดเธอรู้ดีว่าเด็กคนนี้เกิดจากคืนฝนตกหนักคืนนั้นคืนที่เธอและหลวงพ่อเทพอยู่ด้วยกันตามลำพังเธอตัดสินใจกลับไปที่วัดทันทีโดยไม่บอกใครแม้แต่เลขาส่วนตัวเมื่อรถยนต์หรูของเธอจอดหน้าวัดในช่วงบ่ายแก่ๆวันนั้นคนทั้งวัดต่างหันมามองเพราะปกติคุณน้ำผึ้งจะมาแต่เช้าตรู่หรือช่วงเย็นเท่านั้นแต่ครั้งนี้เธอเดินตรงเข้าไปในกุฏิของเจ้าอาวาสโดยไม่รอให้เด็กวัดมาบอกกล่าวหลวงพ่อคะเสียงเธอสั่นเครือขณะคุกเข่าลงข้างรถเข็นเหมือนเคยพระมหาเทพกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ท่านหันหน้ามาดวงตาคู่นั้นยังคงสงบนิ่งเช่นเดิมแต่คราวนี้มีแววตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นสีหน้าของเธอโยมมีอะไรหรือน้ำผึ้งยกผลตรวจขึ้นให้ท่านดูมือเธอสั่นจนกระดาษกรอบแกรบหนูตั้งครรภ์ข้าหลวงพ่อและเด็กคนนี้เป็นของหลวงพ่อ ความเงียบเข้าปกคลุมกุฏิเก่าแก่ทันทีมีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ข้างนอกและเสียงหัวใจของน้ำผึ้งที่เต้นดังจนเธอคิดว่าท่านคงได้ยิน พระมหาเทพหลับตาลงช้าๆมือท่านกำลูกประคำแน่นจนข้อนิ้วขาว โยม ท่านทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงท่านไม่ควร หลวงพ่อไม่ได้ทำผิดคนเดียวค่ะน้ำผึ้งก้มลงกราบที่ตักท่านน้ำตาไหลอาบแก้มหนูเป็นคนเริ่มหนูเป็นคนยั่วยวนหลวงพ่อหนูยอมรับผิดทุกอย่างขอแค่หลวงพ่ออย่าทิ้งหนูและลูกท่านยกมือขึ้นราวกับจะลูบหัวเธอเหมือนเคยแต่คราวนี้มือท่านหยุดค้างกลางอากาศก่อนจะค่อยๆหย่อนลงบนตักตัวเองโยมรู้หรือไม่ว่าถ้าความนี้แพร่ออกไปวัดนี้จะแตกสลายศรัทธาของคนทั้งหลายจะพังทลายและท่านจะต้องอาบัติปาราชิกต้องสึกตลอดชีวิตน้ำผึ้งเงยหน้าขึ้นน้ำตายังไหลไม่หยุดหนูพร้อมรับผิดทุกอย่างค่ะหนูจะประกาศว่าเป็นความผิดของหนูคนเดียวหนูจะปกป้องหลวงพ่อแต่ในใจลึกๆเธอกลับกลัวอย่างที่ไม่เคยกลัวมาก่อนไม่กลัวเรื่องอื้อฉาวไม่กลัวเสียชื่อเสียงแต่กลัวว่าท่านจะเลือกสึกหรือแย่กว่านั้นท่านจะเลือกหนีไปจากเธอและลูกคืนนั้นน้ำผึ้งนอนที่วัดเป็นครั้งแรกโดยนอนที่ศาลาเล็กๆข้างกุฏิเจ้าอาวาสเธอกอดท้องน้อยที่ยังไม่นูนนอนร้องไห้เงียบๆเช้าวันรุ่งขึ้นข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปทั่ววัดอย่างรวดเร็วเด็กวัดคนหนึ่งเห็นผลตรวจที่น้ำผึ้งวางทิ้งไว้ในกุฏิโดยไม่ตั้งใจและเพียงไม่กี่ชั่วโมงคนทั้งวัดรู้หมดแม่ชีอาวุโสที่เคารพเจ้าอาวาสมากที่สุดเดินตรงมาหาน้ำผึ้งด้วยสีหน้าแข็งทื่อคุณน้ำผึ้งเขาออกไปจากวัดนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะอย่าทำให้วัดต้องเสื่อมเสียเพราะความโลภในกามของผู้หญิงอย่างคุณน้ำผึ้งก้มหน้าสุดตัวแต่ไม่ยอมไป ส่วนพระมหาเทพถูกพระเถรชราภาพรูปหนึ่งเรียกตัวไปคุยลับที่ห้องประชุมสงฆ์ท่านนั่งรถเข็นเข้าไปด้วยสีหน้าที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนนิ่งเงียบและซีดเซียวหลังจากคุยกันนานเกือบสองชั่วโมงพระเถระรูปนั้นเดินออกมาพร้อมประกาศให้พระลูกวัดฟังว่าเจ้าอาวาสจะประชุมสงฆ์ในวันพรุ่งนี้เพื่อชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวท่านเองน้ำผึ้งได้ยินข่าวนี้แล้วใจหายวาบเธอรู้ดีว่าการประชุมครั้งนี้อาจตัดสินชะตากรรมของทั้งเธอท่านและลูกในท้องแต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้เลยแม้แต่ตัวน้ำผึ้งเองคือความลับที่พระมหาเทพเก็บซ่อนมานานกว่าสิบปีความลับเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถคว่ำครั้งนั้นและตัวตนที่แท้จริงของท่านก่อนจะมาบวชกำลังจะถูกเปิดเผยในที่ประชุมสงฆ์วันพรุ่งนี้และเมื่อความจริงนั้นถูกพูดออกมาทุกคนที่ได้ฟังต่างตัวสั่นน้ำตาไหลพรากโดยไม่มีใครสามารถกลั้นไว้ได้แม้แต่รูปเดียวเช้าวันประชุมสงฆ์มาถึงอย่างรวดเร็วท้องฟ้าเหนือวัดครึ้มฟ้าครึ้มฝนราวกับรู้สึกถึงพายุที่กำลังจะเกิดในใจคนพระลูกวัดและแม่ชีเกือบทุกรูปมารวมตัวกันที่ศาลาใหญ่ตั้งแต่ตีห้าน้ำผึ้งนั่งอยู่มุมสุดของศาลาสวมชุดขาวเรียบง่ายหน้าซีดเซียวมือกุมท้องน้อยเบาๆเธอไม่กล้าสบตาใครเพราะสายตาของทุกคนที่มองมาเต็มไปด้วยความสงสัยความโกรธและความผิดหวังรถเข็นของพระมหาเทพถูกผลักเข้ามาในศาลาโดยพระลูกวัดรูปหนึ่งท่านสวมจีวรเต็มยศสีหน้าสงบนิ่งผิดปกติไม่มีแม้รอยยิ้มอ่อนโยนที่เคยมอบให้ศรัทธาทุกคนพระเถรชราที่เป็นประธานการประชุมยกไม้เท้าขึ้นเคาะพื้นหนึ่งครั้งความเงียบสนิทเข้าปกคลุมวันนี้เจ้าอาวาสจะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยตัวท่านเองขอให้ทุกท่านฟังจนจบโดยไม่ขัดจังหวะพระมหาเทพค่อยๆยกมือขึ้นพนมแล้วเอ่ยน้ำเสียงนุ่มแต่ชัดเจนดังก้องทั่วศาลาอาตมา ต้องกราบขอขมาพระรัตนตรัยขอขมาพระเถระทุกองค์ขอขมาพระลูกวัดแม่ชีและโยมทุกคนที่อาตมาได้ทำผิดวินัยร้ายแรงอาตมาได้ล่วงละเมิดเมถุนธรรมกับโยมน้ำพึ่งและตอนนี้โยมกำลังตั้งครรภ์บุตรของอาตมาเสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีแม้จะพยายามกลั้นแต่หลายรูปก็ตัวสั่นน้ำตาคลอแม่ชีบางรูปถึงกับร้องไห้ออกมาเบาๆน้ำพึ่งก้มหน้าลงต่ำน้ำตาร่วงลงพื้นศาลาเป็นหยดๆแต่พระมหาเทพยังไม่จบท่านสูดหายใจลึกก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เริ่มสั่นเครือแต่สิ่งที่อาตมาต้องสารภาพในวันนี้ไม่ใช่แค่ความผิดครั้งนี้เท่านั้นอาตมามีความลับที่เก็บซ่อนมานานกว่าสิบปีความลับที่ทำให้อาตมาต้องมาบวชและนั่งรถเข็นตลอดชีวิตทุกคนในศาลาเงียบกริบอีกครั้งสายตาจับจ้องไปที่ท่านอย่างไม่กระพริบสิบสองปีที่แล้วอาตมาในขณะนั้นยังเป็นฆราวาสชื่อนายเทพพัฒน์วชิรานนท์เป็นนักธุรกิจหนุ่มที่กำลังรุ่งเรืองและเป็นคู่หมั้นของโยมน้ำพึ่งน้ำพึ่งเงยหน้าขึ้นอย่างตกตะลึงดวงตาเบิกกว้างราวกับถูกฟ้าผ่าคู่มั่นเธออุทานออกมาเบาๆโดยไม่รู้ตัวพระมหาเทพหันมามองเธอดวงตาทั้งคู่แดงก่ำใช่โยมเมื่อสิบสองปีที่แล้วเราสองคนรักกันมากเรามั่นกันแล้วและกำลังจะแต่งงานในอีกสามเดือนข้างหน้าแต่คืนหนึ่งหลังจากงานเลี้ยงฉลองดีลธุรกิจใหญ่อาตมาเมาแล้วขับรถพาโยมกลับบ้านรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ใหญ่น้ำเสียงท่านเริ่มแตกสลายโยมน้ำพึ่งนั่งข้างๆอาตมาในคืนนั้นโยมเสียชีวิตคาที่ ศาลาทั้งศาลาเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกันน้ำพึ่งตัวสั่นเทามือกุมหน้าอกหายใจหอบทีราวกับความทรงจำเก่าที่ถูกฝังลึกกำลังถีบตัวขึ้นมาแต่หมอบอกว่าหนูรอดมาได้ไงคะหนูจำได้แค่ว่าตื่นมาในโรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่าอาการโคม่าเกือบปีเธอพูดออกมาเสียงสั่นพระมหาเทพหลับตาลงน้ำตาไหลลงแก้มท่านเป็นสายครั้งแรกต่อหน้าทุกคนไม่ใช่โยมที่รอดแต่เป็นอาตมาที่รอดมาแต่ขาทั้งสองข้างพิการตลอดชีวิตและคนที่ตายคือเด็กในท้องโยมอายุครรภ์สี่เดือนที่เราสองคนตั้งชื่อไว้ว่าน้องน้ำใสตอนนี้น้ำพึ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นมือกุมท้องที่กำลังตั้งท้องลูกคนใหม่ของทั้งคู่หลังจากนั้นอาตมารู้สึกผิดมหันต์อาตมาทิ้งทุกอย่างธุรกิจชื่อเสียงเงินทองอุปสมบทเพื่อชดใช้กรรมและตั้งปณิธานว่าจะดูแลวัดนี้ไปตลอดชีวิตเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้โยมและลูกที่จากไปท่านหันมามองน้ำพึ่งอีกครั้งน้ำตายังไหลไม่หยุดแต่โยมที่มาวัดนี้ทุกวันไม่ใช่โยมน้ำพึ่งคนเดิมอาตมารู้ตั้งแต่แรกเพราะโยมคนนั้นตายไปแล้วแต่เมื่อโยมคนนี้เข้ามาในวัดอาตมากลับรู้สึกเหมือนได้เจอโยมอีกครั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะนิสัยทุกอย่างเหมือนกันทุกประการพระเถระชราที่นั่งฟังอยู่ถอนหายใจยาวก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแล้วโยมน้ำพึ่งคนนี้คือใคร พระมหาเทพหันไปมองน้ำผึ้งที่นั่งตัวสั่นอยู่มุมศาลาแล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนในศาลาตัวแข็งทื่อ โยมน้ำผึ้งคนนี้ คือฝาแฝดของโยมน้ำผึ้งคนเดิมที่แยกกันตั้งแต่เกิดและเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเมื่อสามปีก่อนโดยไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีพี่สาวฝาแฝดที่เสียชีวิตไปแล้ว น้ำผึ้งร้องไห้แทบขาดใจเธอค่อยๆคลานเข่าไปหารถเข็นของท่านกอดขาท่านแน่น หนูไม่เคยรู้เลยค่ะหลวงพ่อหนูเติบโตในอเมริกากับพ่อเลี้ยงเดี่ยวพ่อไม่เคยเล่าเรื่องแม่หรือพี่สาวเลยจนกระทั่งหนูกลับไทยและเริ่มทำธุรกิจ หนูเพิ่งรู้เมื่อปีที่แล้วจากเอกสารเก่าๆว่าหนูมีฝาแฝดที่ชื่อเดียวกัน พระมหาเทพยกมือขึ้นลูบหัวเธอเบาๆน้ำตาท่านยังไหลไม่หยุด และเด็กในท้องโยมตอนนี้ คือชาติภพใหม่ของน้องน้ำใสที่กลับมาเกิดกับพ่อแม่คู่เดิม เพื่อให้เราสองคนได้ชดใช้กรรมร่วมกัน ทุกคนในศาลาร้องไห้ตามกันหมดแม้แต่พระเถระชราที่แข็งกร้าวที่สุดยังยกมือขึ้นปาดน้ำตา แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะในตอนนั้นเองมีรถยนต์คันหนึ่งจอดหน้าวัดและชายชราภาพคนหนึ่งในชุดสูทเดินเข้ามาในศาลาด้วยไม้เท้ายันใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าและความรู้สึกผิด เขาเดินตรงไปหาน้ำผึ้งและพระมหาเทพแล้วคุกเข่าลงตรงนั้น พ่อ มาขอขมาทั้งลูกชายและลูกสาวฝาแฝดเสียงชราสั่นเครือ ทุกคนหันมามองด้วยความตกตะลึง ชายชราคนนั้นคือบิดาที่แท้จริงของทั้งน้ำผึ้งทั้งสองคนและเป็นคนที่เก็บซ่อนความลับเรื่องฝาแฝดมานานหลายสิบปี และความจริงชั้นสุดท้ายที่เขากำลังจะเปิดเผย จะทำให้ทุกคนร้องไห้หนักยิ่งกว่าเดิม ชายชรายกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มเขาคุกเข่าอยู่ตรงหน้าพระมหาเทพ และน้ำผึ้งนานหลายนาทีก่อนจะสูดหายใจลึกแล้วเอ่ยเสียงสั่นเครือดังก้องศาลา พ่อชื่อวชิระวชิรานนท์เป็นพ่อแท้ๆของน้ำผึ้งทั้งสองคน และเป็นพ่อของลูกชายที่ตอนนี้กำลังนั่งรถเข็นอยู่นี่ด้วยคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางศาลาทุกคนหันมามองหน้ากันด้วยความตะลึงน้ำผึ้งถอนหายใจหอบมือกุมท้องแน่นจนข้อนิ้วขาวส่วนพระมหาเทพตัวแข็งทื่อดวงตาจ้องชายชราด้วยความไม่เชื่อ พ่อ พ่อพูดอะไรนะคะน้ำผึ้งถามเสียงแหบแห้ง วชิระก้มหน้าลงต่ำน้ำตาร่วงลงพื้นศาลาเป็นหยดใหญ่ เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วพ่อเคยเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่กำลังรุ่งมีภรรยาที่รักมากชื่อคุณน้ำฟ้าเราสองคนมีลูกสาวฝาแฝดที่เกิดมาพร้อมกันตั้งชื่อว่าน้ำผึ้งและน้ำฝนแต่หลังคลอดได้ไม่กี่วันน้ำฟ้าป่วยหนักและเสียชีวิตพ่อเสียใจมากจนตัดสินใจแยกลูกสาวทั้งสองคนออกจากกัน เขาหยุดไปครู่หนึ่งเพื่อกลั้นสะอึกพ่อส่งน้ำผึ้งคนเล็กไปอยู่กับญาติที่อเมริกาโดยบอกทุกคนว่าลูกคนนั้นเสียชีวิตตั้งแต่เกิดเพื่อที่พ่อจะได้เลี้ยงน้ำผึ้งคนโตคนเดียวในไทย แต่จริงๆแล้วพ่อกลัว กลัวว่าจะเลี้ยงลูกสองคนไม่ไหวในตอนนั้นที่ธุรกิจกำลังล้มเหลว พระมหาเทพกำลูกประคำแน่นจนเม็ดพระแตกกระจายน้ำเสียงท่านสั่นระทึก แล้ว อาตมาเล่า วชิระเงยหน้าขึ้นมองลูกชายที่บวชเป็นพระด้วยสายตาเจ็บปวด เทพพัฒน์ลูกคือลูกชายคนเดียวของพ่อที่เกิดกับเมียเก็บคนหนึ่งหลังจากน้ำฟ้าเสียไปไม่นานพ่อไม่เคยยอมรับลูกอย่างเปิดเผยเพราะกลัวเสียชื่อเสียงพ่อให้เงินแม่ของลูกเลี้ยงลูกคนเดียวจนกระทั่งแม่ของลูกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและพ่อก็ยังไม่กล้ายอมรับลูกชายตัวเอง น้ำพึ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นหนักยิ่งขึ้นเธอหันไปมองพระมหาเทพด้วยสายตาที่ทั้งเจ็บปวดและเข้าใจ งั้น หลวงพ่อคือพี่ชายต่างแม่ของหนู วชิระพยักหน้าช้าๆใช่ และสิ่งที่พ่อเสียใจที่สุดในชีวิตคือวันที่ลูกชายขับรถพาน้ำพึ่งคนโตกลับบ้านแล้วเกิดอุบัติเหตุพ่อรู้ข่าว แต่ไม่กล้าไปเยี่ยมเพราะกลัวความลับเรื่องครอบครัวจะเปิดเผยพ่อปล่อยให้ลูกชายต้องแบกรับความผิดคนเดียวจนลูกตัดสินใจบวชและทิ้งทุกอย่าง พระเถระชราที่นั่งฟังอยู่ยกมือขึ้นปาดน้ำตาอีกครั้งก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่ว แล้วโยมมาวันนี้เพื่ออะไร วชิระคุกเข่าตรงขึ้นมองลูกชายและลูกสาวสลับกัน พ่อมาขอขมาทั้งสองคนพ่อรู้ข่าวว่าหลานในท้องน้ำพึ่งกำลังจะเกิดพ่อทนไม่ได้แล้วที่ต้องปล่อยให้ลูกหลานต้องเติบโตโดยไม่มีปู่พ่ออยากเริ่มต้นใหม่อยากชดใช้สิ่งที่พ่อทำผิดมาตลอดชีวิต น้ำพึ่งค่อยๆลุกขึ้นยืนด้วยขาที่สั่นเทาเธอเดินไปกอดพ่อที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแน่นน้ำตาไหลไม่หยุดหนูให้อภัยพ่อค่ะเพราะถ้าไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้นหนูก็คงไม่ได้มาพบพี่เทพไม่ได้มีลูกคนนี้พระมหาเทพมองภาพตรงหน้าดวงตาท่านแดงก่ำท่านค่อยๆยกมือขึ้นพนมแล้วเอ่ยน้ำเสียงที่สงบแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจเป็นครั้งแรกอาตมาจะสึกในวันนี้เพื่อกลับไปใช้ชีวิตฆราวาสเพื่อดูแลโยมน้ำพึ่งและลูกที่กำลังจะเกิดเพื่อชดใช้กรรมที่เราทั้งหมดได้ก่อร่วมกันและเพื่อเริ่มต้นใหม่ในฐานะครอบครัวที่แท้จริงเสียงปรบมือดังขึ้นเบาๆจากพระลูกวัดและแม่ชีบางรูปที่เริ่มซับน้ำตาความโกรธและความผิดหวังค่อยๆกลายเป็นความเข้าใจและความเมตตาแต่ในตอนนั้นเองมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าของน้ำพึ่งเธอหยิบขึ้นมาดูด้วยสีหน้าตกใจเป็นเลขาส่วนตัวโทรมาเสียงตื่นตระหนกดังลั่นคุณน้ำพึ่งค่ะมีเรื่องใหญ่แล้วค่ะมีคนส่งคลิปวิดีโอเก่าๆไปให้สื่อทุกสำนักเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อสิบสองปีที่แล้วและในคลิปนั้นมันเผยให้เห็นความจริงที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าคืนนั้นรถของนายเทพพัฒน์ไม่ได้เสียหลักเองแต่ถูกอีกคันหนึ่งพุ่งชนโดยตั้งใจน้ำพึ่งตัวสั่นหันไปมองพระมหาเทพและพ่อวชิระด้วยสายตาตื่นกลัวแล้วคนที่ขับรถคันนั้นคือใครเลขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงสั่นในคลิปเห็นหน้าชัดเจนค่ะเป็นคุณวชิระวชิรานนท์พ่อของคุณเองศาลาทั้งศาลาเงียบสนิทอีกครั้งความจริงชั้นสุดท้ายที่ซ่อนมานานที่สุดกำลังจะทำให้ทุกอย่างพังทลายลงในพริบตาวชิระตัวสั่นเทาเหมือนใบไม้แห้งในลมหนาวเขาคุกเข่าอยู่ตรงนั้นนานจนทุกคนคิดว่าเขาจะล้มลงแต่ในที่สุดเขาก็เงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความรู้สึกผิดที่สะสมมานานหลายสิบปีพ่อคือคนที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายเสียงเขาแหบแห้งราวกับกรีดออกจากอกคืนนั้นพ่อเมาเหล้าหนักมากพ่อรู้ว่าเทพพัฒน์จะพาน้ำพึ่งคนโตกลับบ้านพ่อโกรธที่ลูกชายไม่เคยยอมรับพ่อต่อหน้าสังคมโกรธที่เขาจะแต่งงานกับลูกสาวที่พ่อรักที่สุดคนหนึ่งพ่อเลยขับรถตามมาและในความมืดนั้นพ่อเหยียบผิดจนรถพุ่งชนท้ายรถของลูกน้ำพึ่งร้องไห้แทบขาดใจเธอถอยหลังไปนั่งพิงเสาศาลามือกุมท้องแน่นราวกับกลัวลูกในท้องจะรับรู้ความเจ็บปวดนี้ พระมหาเทพนั่งนิ่งบนรถเข็นดวงตาจ้องบิดาที่แท้จริงด้วยความว่างเปล่าไม่มีคำพูดใดหลุดออกมามีเพียงน้ำตาที่ไหลลงแก้มท่านเงียบๆพระเถระชราลุกขึ้นยืนด้วยไม้เท้ายันกายเขาเดินไปยืนข้างวชิระแล้วเอ่ยเสียงดังฟังชัดทั่วศาลาโยมวชิระท่านรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ท่านทำมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุแต่คือการพยายามฆ่าและการปกปิดความจริงมานานสิบสองปีวชิระก้มหน้าลงกราบแทบพื้นลูกรู้ครับหลวงพ่อลูกมาวันนี้เพื่อมอบตัวลูกเตรียมหลักฐานทุกอย่างไว้แล้วคลิปจากกล้องหน้ารถที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมาลูกเป็นคนส่งไปให้สื่อเองลูกอยากให้ความจริงปรากฏก่อนที่ลูกจะจากโลกนี้ไปน้ำพึ่งเงยหน้าขึ้นด้วยความตกตะลึงพ่อส่งคลิปเองวชิระพยักหน้าช้าๆใช่ลูกพ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหมอบอกว่ามีชีวิตเหลือไม่ถึงสามเดือนพ่อทนไม่ได้แล้วที่ต้องเห็นลูกชายต้องนั่งรถเข็นเพราะพ่อเห็นลูกสาวต้องเสียพี่ฝาแฝดและหลานเพราะพ่อเห็นครอบครัวที่พ่อทำลายมาตลอดชีวิตกำลังจะกลับมารวมกันอีกครั้งพ่อเลยตัดสินใจเปิดเผยทุกอย่างเพื่อที่ลูกทั้งสองจะได้เริ่มต้นใหม่โดยไม่ต้องแบกความลับของพ่ออีกต่อไปพระมหาเทพค่อยๆยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาท่านมองบิดาด้วยสายตาที่ทั้งเจ็บปวดและให้อภัยในคราวเดียวกันพ่ออาตมาให้อภัยพ่อและอาตมาจะสึกวันนี้จริงๆไม่ใช่แค่เพื่อโยมน้ำพึ่งและลูกแต่เพื่อจะได้อยู่เคียงข้างพ่อในช่วงสุดท้ายของชีวิตเพื่อที่เราจะได้ชดใช้กรรมร่วมกันในฐานะพ่อลูกที่แท้จริงวชิระร้องไห้สะอึกสะอื้นเขาคลานไปกอดขารถเข็นของลูกชายแน่นขณะที่น้ำพึ่งลุกขึ้นเดินมาด้วยขาที่สั่นเดินไปกอดทั้งพ่อและพี่ชายจากด้านหลังทั้งสามคนกอดกันร้องไห้อยู่ตรงกลางศาลาท่ามกลางสายตาของพระลูกวัดแม่ชีและพระเถระที่ต่างซับน้ำตาเงียบๆเสียงไซเรนตำรวจดังขึ้นจากไกลๆค่อยๆเข้ามาใกล้วัดมากขึ้นเรื่อยๆวชิระปล่อยลูกทั้งสองแล้วหันไปมองประตูวัดด้วยรอยยิ้มเศร้าถึงเวลาของพ่อแล้วลูกทั้งสองจงใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุขเพื่อพ่อเพื่อพี่สาวที่จากไปและเพื่อหลานที่กำลังจะเกิดรถตำรวจจอดหน้าวัดพนักงานสอบสวนเดินเข้ามาในศาลาด้วยสีหน้าเคารพพวกเขาเข้าไปจับมือวชิระเบาๆแล้วสวมกุญแจมือเขาโดยไม่ขัดขืนก่อนถูกพาไปวชิระหันกลับมามองลูกทั้งสองครั้งสุดท้ายพ่อรักลูกทั้งคู่ตั้งแต่วันแรกที่ลูกเกิดมาแล้วเขาก็ถูกพาออกไปทิ้งไว้เพียงความเงียบในศาลาที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความหวังใหม่ที่กำลังเริ่มก่อตัวหลายเดือนต่อมาในโรงพยาบาลชั้นนำแห่งหนึ่งของกรุงเทพเสียงร้องไห้เด็กทารกดังก้องห้องคลอดน้ำพึ่งนอนเหนื่อยอ่อนบนเตียงแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มข้างๆเธอคือเทพพัฒน์ที่สึกแล้วนั่งรถเข็นถือลูกสาวตัวน้อยที่เพิ่งเกิดมาด้วยความระมัดระวังน้องน้ำใสยินดีต้อนรับกลับบ้านนะลูกเทพพัฒกระซิบเบาๆขณะก้มลงจูบหน้าผากลูกน้ำพึ่งยื่นมือไปจับมือเขาแน่นเราจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเพื่อทุกคนที่จากไปและเพื่อพ่อที่กำลังรอเราอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่ในตอนนั้นเองพยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยสีหน้าตกใจพร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่งที่เพิ่งถูกส่งมา คุณน้ำพึ่ง มีจดหมายจากเรือนจำส่งมาเป็นของพ่อคุณค่ะเขาเขียนก่อนที่จะ น้ำพึ่งรับจดหมายมาด้วยมือสั่นเธอเปิดอ่านพร้อมเทพพัฒน์และสิ่งที่เขียนไว้ในนั้น คือคำสารภาพสุดท้ายที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน คำสารภาพที่เกี่ยวกับแม่ของน้ำพึ่งทั้งสองคนที่แท้จริงแล้วไม่ได้เสียชีวิตหลังคลอดแต่ถูกวชิรพรากไปด้วยเหตุผลที่ไม่มีใครคาดคิด และเมื่อทั้งคู่อ่านจบน้ำตาก็ไหลพรากอีกครั้งเพราะความจริงชั้นสุดท้ายนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างที่พวกเขาเชื่อมาตลอดชีวิต น้ำพึ่งและเทพพัฒน์นั่งตัวแข็งทื่อข้างกันบนเตียงโรงพยาบาลมือทั้งคู่กำจดหมายแผ่นสุดท้ายที่วชิรเขียนก่อนเสียชีวิตในเรือนจำเมื่อสองสัปดาห์ก่อนจดหมายถูกส่งมาช้าเพราะขั้นตอนราชทัณฑ์แต่ตอนนี้มันมาถึงแล้ว พร้อมกับความจริงที่ไม่มีใครอยากรู้ น้ำพึ่งสูดหายใจลึกก่อนจะเริ่มอ่านออกเสียงด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ลูกทั้งสองของพ่อที่รักที่สุด ถ้าลูกกำลังอ่านจดหมายนี้แปลว่าพ่อจากไปแล้วพ่อขอโทษที่ต้องทิ้งความจริงชิ้นสุดท้ายไว้ให้ลูกต้องแบกรับอีกครั้ง น้ำฟ้า แม่ของลูกทั้งสองไม่ได้เสียชีวิตหลังคลอดอย่างที่พ่อเคยเล่า ความจริงคือพ่อรักน้ำฟ้ามากเกินไปรักจนกลัวว่าเธอจะทิ้งพ่อไปเมื่อธุรกิจของพ่อกำลังล้มละลายในตอนนั้นวันหนึ่งน้ำฟ้าบอกพ่อว่าเธออยากอย่าอยากพาลูกสาวฝาแฝดทั้งสองไปเริ่มต้นใหม่ที่อเมริกากับญาติของเธอ พ่อโมโหมากพ่อทะเลาะกับเธออย่างรุนแรงในบ้านและในคืนนั้น พ่อผลักเธอจนเธอล้มหัวกระแทกขอบโต๊ะหินอ่อนเธอหมดสติทันทีพ่อตกใจจนไม่รู้จะทำอย่างไรพ่อเลยจัดฉากให้เหมือนว่าเธอเสียชีวิตเพราะแทรกซ้อนหลังคลอดโดยใช้เส้นสายและเงินใต้โต๊ะกับหมอในโรงพยาบาล พ่อส่งลูกสาวคนเล็กไปอเมริกาเตรียงตามที่น้ำฟ้าต้องการแต่ลูกสาวคนโต พ่อเก็บไว้เลี้ยงเองเพื่อให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนน้ำฟ้า แม่ของลูกยังมีลมหายใจอ่อนๆหลังจากนั้นพ่อไม่กล้าฆ่าให้ตายพ่อเลยจ้างพยาบาลส่วนตัวให้ดูแลเธออย่างลับๆในบ้านพักต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง โดยบอกทุกคนว่าเธอเสียชีวิตแล้ว เธออยู่ในอาการพืชผักมานานกว่า สามสิบ ปีจนกระทั่งเมื่อ สาม ปีก่อน เธอจากไปอย่างสงบโดยไม่มีลูกคนใดได้รู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ พ่อรู้ว่าสิ่งที่พ่อทำมันผิดมหันต์พ่อฆ่าแม่ของลูกในทางอ้อมพ่อแยกครอบครัวพ่อทำลายชีวิตทุกคน แต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตพ่อได้ไปเยี่ยมน้ำฟ้าทุกวันพ่อเล่าเรื่องลูกสาวทั้งสองให้เธอฟังทุกวันแม้เธอจะไม่ได้ยินพ่อบอกเธอว่าน้ำพึ่งคนเล็กกลายเป็นมหาเศรษฐีนีที่เก่งมากและน้ำพึ่งคนโต ได้กลับมาเกิดใหม่ในท้องของน้องสาวฝาแฝดเพื่อให้ครอบครัวได้กลับมารวมกันอีกครั้ง พ่อจากไปอย่างสงบแล้วเพราะรู้ว่าลูกทั้งสองจะได้เลี้ยงหลานสาวตัวน้อยให้เติบโตในความรักที่พ่อและแม่ไม่เคยให้ได้ ขอให้ลูกทั้งสองให้อภัยพ่อและจงรักกันให้มากๆแทนส่วนที่พ่อและแม่ขาดไป พ่อรักลูก ตลอดกาล วชิรวชิรานนท์น้ำพึ่งร้องไห้จนตัวโยกจดหมายหลุดจากมือร่วงลงพื้นเทพพัฒน์ดึงเธอมากอดแน่นด้วยแขนทั้งสองข้างขณะที่น้ำตาของเขาก็ไหลไม่หยุด น้องน้ำใสที่นอนอยู่ในเปลข้างๆร้องไห้จ้าขึ้นมาเหมือนรับรู้ความโศกเศร้าของพ่อแม่เทพพัฒน์อุ้มลูกขึ้นมากอดไว้ตรงกลางระหว่างเขากับน้ำพึ่ง เราจะเลี้ยงน้องน้ำใสให้รู้จักความรักที่แท้จริงเทพภัทรกระซิบเสียงสั่นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีความลับไม่มีความเจ็บปวดแบบที่เราต้องเจอ น้ำพึ่งพยักหน้าก้มลงจูบหน้าผากลูกสาวตัวน้อย และเราจะเล่าเรื่องย่าให้น้องฟังทุกวันว่าย่าคือคนที่รักเรามากที่สุดแม้จะไม่ได้กอดเราเลยสักครั้ง ทั้งคู่นั่งกอดกันอยู่นานแสนนานท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็นที่สาดส่องผ่านหน้าต่างห้องคลอด หลายปีต่อมาที่บ้านหลังใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งน้ำพึ่งและเทพพัฒน์สร้างขึ้นใหม่ทั้งหลังเพื่อเป็นบ้านของครอบครัวที่แท้จริง น้องน้ำใสวิ่งเล่นในสวนกับสุนัขตัวโปรดอายุห้าขวบแล้วเธอมีใบหน้าเหมือนน้ำพึ่งมากแต่ดวงตากลับใสบริสุทธิ์เหมือนพระมหาเทพในวันวาน ทุกเย็นน้ำพึ่งและเทพพัฒน์จะนั่งที่ศาลาริมน้ำพร้อมกับรูปถ่ายของวชิระและน้ำฟ้าที่ถูกนำมาไว้เคียงกันเป็นครั้งแรก พวกเขาจะเล่าเรื่องให้ลูกฟังทุกวันเรื่องของปู่ที่เคยหลงผิดแต่กลับตัวได้ในวาระสุดท้ายเรื่องของย่าที่รักลูกมากจนยอมจากไปอย่างเงียบๆและเรื่องของพี่สาวฝาแฝดที่จากไปแต่ส่งวิญญาณกลับมาเกิดเป็นน้องน้ำใส น้องน้ำใสจะถามทุกครั้งว่าแล้วหนูเคยเป็นพี่น้ำพึ่งคนโตด้วยใช่ไหมคะและทั้งคู่จะตอบพร้อมกันว่าใช่ลูกและคราวนี้หนูจะได้เติบโตในครอบครัวที่สมบูรณ์มีพ่อมีแม่มีปู่มีย่าที่คอยเฝ้ามองจากฟ้าและไม่มีวันต้องจากกันอีกแต่ในคืนหนึ่งขณะที่น้องน้ำใสหลับไปแล้วน้ำพึ่งพบกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งในห้องใต้หลังคาซึ่งเป็นของที่วชิระฝากทนายส่งมาให้หลังเขาจากไปในกล่องมีเทปบันทึกเสียงเก่าๆม้วนหนึ่งและจดหมายสั้นๆเขียนว่าถ้าลูกรู้สึกพร้อมแล้วค่อยฟังสิ่งนี้คนเดียวมันคือเสียงของน้ำฟ้าที่พ่อแอบบันทึกไว้ในวันที่เธอยังมีสติก่อนเกิดเหตุการณ์ร้าย น้ำพึ่งนั่งตัวสั่นในห้องมืดมือกดปุ่มเล่นเทปด้วยความกลัวและความหวังในคราวเดียวกันและเมื่อเสียงของผู้หญิงที่อ่อนโยนแต่คุ้นเคยอย่างประหลาดดังขึ้นเสียงที่ร้องเพลงกล่อมเด็กเบาๆให้ลูกสาวฝาแฝดทั้งสองในคืนที่พวกเธอเกิดมาน้ำพึ่งร้องไห้ยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเพราะเสียงนั้นคือเสียงของแม่ที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่กลับรู้สึกเหมือนเคยได้ยินมาตลอดชีวิตและในคืนนั้นเธอรู้สึกว่าครอบครัวของพวกเขาสมบูรณ์อย่างแท้จริงเสียทีคืนนั้นน้ำพึ่งนั่งคนเดียวในห้องใต้หลังคาแสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างเก่าเทปบันทึกเสียงม้วนสุดท้ายยังคงหมุนช้าๆในเครื่องเล่นเก่าที่วชิระฝากไว้เสียงร้องเพลงกล่อมเด็กของน้ำฟ้าแม่ที่เธอไม่เคยได้กอดดังก้องเบาๆในความเงียบลาลาลูกรักของแม่นอนหลับฝันดีนะแม่จะอยู่ตรงนี้เสมอน้ำตาของน้ำพึ่งไหลเงียบๆเธอยกมือกุมท้องที่ตอนนี้เริ่มนูนขึ้นเล็กน้อยลูบเบาๆราวกับกำลังลูบวิญญาณของทุกคนที่จากไปและกำลังจะกลับมาแม่คะหนูได้ยินเสียงแม่แล้วหนูสัญญาว่าจะรักลูกคนนี้แทนแม่ด้วยเช้าวันรุ่งขึ้นเธอพาเทปนั้นลงมาบอกเทพพัฒน์เขานั่งรถเข็นอยู่ที่ศาลาริมน้ำเหมือนทุกวันสายตาจ้องแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลเอื่อยเมื่อได้ฟังเสียงนั้นครั้งแรกเขานิ่งไปนานน้ำตาไหลลงแก้มโดยไม่รู้ตัว เสียงนี้อาตมาเคยฝันถึงมาตลอด เขาพูดเสียงสั่นตั้งแต่คืนอุบัติเหตุอาตมารู้สึกเสมอว่ามีคนร้องเพลงกล่อมอยู่ข้างๆแต่ตื่นมาแล้วกลับว่างเปล่า ทั้งคู่ตัดสินใจในวันนั้นเองว่าจะสร้างอนุสรณ์เล็กๆให้ครอบครัวที่แตกสลายแต่กำลังเยียวยาพวกเขาบริจาคเงินส่วนหนึ่งสร้างกุฏิใหม่ในวัดเก่าแก่แห่งนั้นตั้งชื่อว่ากุฏิน้ำฟ้าและภายในกุฏิมีห้องเล็กๆที่ติดเครื่องเล่นเทปเก่าไว้เสียงร้องเพลงกล่อมเด็กของน้ำฟ้าจะดังเบาๆตลอดคืนเพื่อให้พระลูกวัดแม่ชีและชาวบ้านที่มาเยี่ยมได้ฟังได้ร้องไห้และได้เยียวยาหัวใจ หลายเดือนต่อมาวันคลอดมาถึงน้ำพึ่งเจ็บท้องในคืนฝนตกหนักคล้ายกับคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้นเทพพัฒน์อยู่เคียงข้างตลอดเวลามือเขากุมมือเธอแน่นแม้ขาทั้งสองจะไร้ความรู้สึกแต่หัวใจเขารู้สึกถึงทุกการหายใจของเธอและในที่สุดเสียงร้องไห้เด็กทารกก็ดังขึ้นในห้องคลอดเป็นเด็กผู้หญิงค่าสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่างหมอยิ้มประกาศน้ำพึ่งร้องไห้ยิ้มออกมาเทพพัฒน์อุ้มลูกสาวตัวน้อยขึ้นมาดูดวงตาเด็กน้อยใสบริสุทธิ์ราวกับน้ำค้างยามเช้าชื่อเธอคือน้องน้ำใสนะลูกน้ำพึ่งกระซิบชื่อที่พ่อกับแม่ตั้งไว้ให้พี่สาวที่จากไปแต่คราวนี้ลูกจะได้เกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์หลายปีผ่านไปบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของน้องน้ำใสที่วิ่งเล่นในสวนเธอเติบโตมาพร้อมเรื่องเล่าทุกคืนจากพ่อแม่เรื่องของย่าที่ร้องเพลงกล่อมลูกด้วยความรักมหาศาลเรื่องของปู่ที่หลงผิดแต่กลับตัวได้ก่อนจากไปเรื่องของพี่สาวฝาแฝดที่เคยจากไปแต่ส่งวิญญาณกลับมาเกิดใหม่และเรื่องของพ่อที่เคยเป็นพระแต่เลือกสึกเพื่อครอบครัวทุกเย็นน้องน้ำใสจะนั่งที่ศาลาริมน้ำกับพ่อแม่ถือรูปถ่ายครอบครัวที่ตอนนี้มีภาพของน้ำฟ้าวชิระน้ำพึ่งคนโตและทุกคนวางเรียงกันอย่างอบอุ่นเธอจะร้องเพลงกล่อมเด็กที่เรียนรู้จากเทปเก่าให้พ่อแม่ฟังเสียงใสๆของเธอดังก้องไปทั่วบริเวณลาลาลูกรักของแม่นอนหลับฝันดีนะแม่จะอยู่ตรงนี้เสมอน้ำพึ่งและเทพพัฒน์จะมองหน้ากันยิ้มน้ำตามักไหลทุกครั้งเพราะพวกเขารู้ว่านี่คือเสียงของน้ำฟ้าที่ส่งต่อผ่านลูกสาวเสียงของความรักที่ไม่เคยตายแม้ร่างกายจะจากไปและในคืนหนึ่งเมื่อน้องน้ำใสอายุครบเจ็ดขวบเธอวิ่งมาหาพ่อแม่ด้วยรอยยิ้มสดใสถือดอกบัวสีขาวช่อใหญ่ที่เด็ดมาจากสในสวนหนูฝันเมื่อคืนข้าฝันว่าเจอย่ากับปู่แล้วยังมีพี่ผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนแม่มากยืนยิ้มให้หนูแล้วย่าบอกว่าขอบคุณที่พ่อกับแม่รักหนูมากย่าบอกว่าตอนนี้ย่าอยู่ดีแล้วไม่ต้องห่วงน้ำพึ่งกอดลูกแน่นเทพพัฒน์ยกมือขึ้นลูบหัวลูกสาวเบาๆย่าพูดถูกแล้วลูกเขาพูดเสียงนุ่มพระคราวนี้ ครอบครัวเราสมบูรณ์แล้วจริงๆสายลมเย็นพัดผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาพัดพากลิ่นหอมของดอกบัวไปทั่วบริเวณเสียงร้องเพลงกล่อมเด็กของน้องน้ำใสยังคงดังเบาๆท่ามกลางแสงจันทร์เต็มดวงทุกความเจ็บปวดทุกความลับทุกน้ำตาที่เคยไหลกลายเป็นความรักที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์ในที่สุดและตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครในครอบครัวนี้ต้องร้องไห้เพราะความสูญเสียอีกต่อไปมีแต่รอยยิ้มน้ำตาแห่งความสุขและเสียงเพลงกล่อมเด็กที่ดังก้องตลอดกาล